เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนา มิถุนาใช่ไหมนี่ เดือนมิถุนา <laughs> นะครับ เดือนมิถุนานะครับ มีการเสวนาที่ ธรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผม ผมนี่ติดตามพวก ที่คิด เขาเรียกว่า ตอนนั้นยังตอนนั้นยังไม่มีศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะครับ ว่าล้มเจ้าหรือไม่ล้มเจ้านะครับ ติดตามพวกสามกีบนะครับ เมื่อปีสอง สองสี่เจ็ดห้าได้มีกลุ่มคณะราษฎรกลุ่มหนึ่ง ที่ออกมาปล้น การปกครอง ปล้นพระมหากษัตริย์ ปล้นเอาสมบัติของชาติไปครับพี่น้อง ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นรัชกาล สุดท้ายที่ปกครองด้วยระบบสมบูรณาสิทธิราชย์ และ พระองค์แรกที่ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยการปล้นของกลุ่มคณะราษฎรในปี สองสี่เจ็ดห้า ครับพี่น้องครับ ทุกวันนี้มันยังคิดว่ามันยังเป็นคนดีอยู่นะ นะครับเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ นะครับ ได้กำเนิด กลุ่มคณะราษฎรขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็เรียกร้องสิทธิเสรีภาพ แล้วก็มีคดี มาตราหนึ่งสองที่ต้องเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นมากมายครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกแกนนำพวก ข้าราชข้าราชการ พวกนักวิชาการ นะครับ ที่แล้วก็เป็นนักการเมืองนะครับ ที่ยุยงปลุกปั่นให้นักเรียนนักศึกษาเด็กเยาวชน ได้ออกมา เรียกร้องสิทธิเสรีภาพจนเกิดคดีมาตราหนึ่งสองขึ้น เยอะแยะนะครับสปส.แทบจะ ฟ้องกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับจนมันหายไปในที่สุด นะครับ พวกเรากลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับผมพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังเป็นเรื่องจริงอยู่นะครับ พวกเราได้ยื่นหนังสือต่อรัฐบาล ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อเจ้าหน้าที่รัฐหากใครมีการทำความผิดกฎหมาย หรือถ้าไม่เข้าข้อกฎหมาย เพียงแต่หมิ่นจาบจ้วง ในวงการข้าราชการ สปสยื่นหนังสือทันทีนะครับไม่ว่าเป็นจะเป็นครูเป็นตำรวจนะครับ เป็นทหาร เป็นพระ นะครับพวกเรายื่นหนังสือเพื่อที่จะทักท้วงไปหน่วยงานต่างๆตามหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อองค์กรนั้นๆครับพี่น้องครับ วันที่ยี่สิบสี่มิถุนาก็เช่นกันครับคณะราษฎรกลุ่มกลุ่มคณะราษฎรเนี่ย ปีหกสามได้จัดการเสวนานะครับ ที่เพื่อที่จะเปลี่ยนวันชาติ ไม่รู้ล่ะเขาจะเสวนากันเรื่องสองสี่เจ็ดห้านี่แหละนะครับ แต่ มีตอนนั้นมีสสก็คือรังสีมันโรม พูดออกรายการได้เลยออกหน้าเวทีได้เลยครับรังสิมันต์โรมตอนนี้เป็นสสอยู่แล้วก็ เป็น กรรมาธิการ ความมั่นคงด้วยนะ ตอนนี้ ซึ่งเราน่ากลัวมากนะครับ ได้ไปพูดในเวทีที่เขาจัดขึ้นมาเนี่ยนะครับว่า <coughs> วันชาติเนี่ย จากวันที่ห้าธันวา นะครับของทุกปีนี่นะครับถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเนี่ยก็จะเปลี่ยนวันชาติจาก วันที่ห้าธันวาเป็นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับพี่น้อง เมื่อสปส ได้ฟัง การเสวนาของนักการเมืองของพวกนักโทษ มาตราหนึ่งสองนะครับ พวกเรา ไปที่พรรค ก้าวไกลทันทีครับวันนั้น
ประชาชนจะมาหาว่าที่นายกเนี่ยว่าผมหน้าด้านเลย ฮะ ผมจะมาหานายพิธา มาดูหนังสือผมไม่ได้สร้างความแตกแยกเลย กั้นกั้นแถวสองไหมกั้นแถวสองไหมกั้นแถวสองไหม หนังสือของผมไม่ได้สร้างความแตกแยกผมมาไม่ได้สร้างความแตกแยก ผมมาเพื่อถามว่านายโรมเนี่ยจะตอกลิ่มความแตกแยกหรือเปล่า ผมถามว่านายรังสิมันต์โรมจะเปลี่ยนวันชาติเนี่ยจะมาตอกลิ่มความแตกแยกหรือไม่ ผมถามไม่ได้เลย ผมถามไม่ได้เลย ก็นี่ไงผมมาดีๆเนี่ย ก็นี่ไงผมมาดีๆผมมาผมมายังผมมาส่งหนังสือ
แล้วส่วนตัวพี่เองสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายก
ผมสนับประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ใครเป็นนายกก็ได้ ในเมื่อประชาชนเลือกเขามานะครับ เขาจะเป็นก็ได้ นะครับ ผมรอผมรอได้ แต่ผมรออยู่ตรงนี้แหละ
จะรอจังหวะมารับหนัง
ประชาธิปไตยนะครับ
จะรอจนกว่ามีคนมารับหนังสือใช่ไหมคะ
ผมจะรอจนกว่ามีคนมารับหนังสือ แล้วก็ไม่ใช่รปภที่นี่นะครับ ต้องเป็นผู้บริหารพรรคหรือนายก
ขออยากให้คุณพิธามารับเองใช่ไหมคะ
ถ้าผมอยากคุยกับนายพิธาก็ดีอะครับ ก็ความคือผมอยากจะถามจุดยืนของนายพิธาใช่ไหม ว่านายรังสิมันต์โรมเนี่ยพูดจากวันที่สี่วันที่จากวันที่ห้า นะครับ ดี พี่น้องประชาธิปไตยเห็นหรือยังผมมาดี คุณไปถามนายพิธายังอ่ะ
พี่น้องเห็นความพยายามของกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันไหมพยายามที่จะ พวกเราปกป้องทุกอย่าง ทั้งสามสถาบันหลักเลยนะครับ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นะครับ เมื่อเราไปถึงพรรค ก้าวไกลนะครับ กลุ่มทีมทำงานของเราก็มีแอดมินมีผู้ประสานงานแล้วก็ ทีมของพวกเรา ไปกันถึงก็ไปถามหานายรังสิมันต์โรม ในขณะที่พรรค กำลังประชุมมันอยู่นะครับ ซึ่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเราไป นะครับ ผมนี่ไปรออยู่ที่แถวแถว รามคำแหง นะครับ พอได้เวลาปั๊บเนี่ยผมเหมารถตู้ไปเลย นะครับเปิดประตูปั๊บลงไปเลย ถ้าไม่งั้นเขาเตรียมตัวนะก็ทืบเราได้นะพวกนี้ <laughs> นะครับ ไปถึงพี่น้องเห็นไหมเนี่ยพี่น้องเห็นดูในรูปนะครับ พวกเสื้อส้มอยู่เต็มไปหมดเลย นะครับ พวกส้มเต็มไปหมดนะครับ เปิดประตูรถปั๊บเข้าไปเลย เนี่ยโดนตะโกนด่าทอนะครับ ไอ้นี่วันนั้นไม่โดนไล่ตีนะปกติโดนไล่ตีนะพวกเรา <laughs> นะครับวันนั้นเราไม่โดนไล่ตีแต่ว่า พี่น้องเห็นไหม เห็นในรูปไหม เสื้อส้มเต็มไปหมดอะนะครับ เราไปถามหาวันที่ ว่านายรังสีมันโรมเนี่ยจะเปลี่ยนวันชาติเหรอ พี่น้องรู้ไหมว่าวันชาติของเราเนี่ยตรงกับวันที่ห้าธันวาซึ่งเป็นวันพ่อของเรานะ แต่พวกมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนวันชาติวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาเนี่ย มันจะเปลี่ยนนี่ถ้ามันเป็นรัฐบาลได้นะ เผลอๆปีนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ โชคดีคนไทย ไม่ได้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล นะครับถ้ามันเปลี่ยนได้ถ้ามันเป็นรัฐบาลได้ป่านี้วันชาติของเรา จะไม่ใช่วันที่ห้าธันวาแล้วครับพี่น้องครับ เป็นวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาวันชาติชั่วเลยครับ เราได้ประชาธิปไตยมาหรือยัง พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีหรือยัง เก้าสิบสอง ปีมานี่มีความขัดแย้งมีการฆ่ากันตายไปกี่ศพต่อกี่ศพแล้ว มีการเผาบ้านเผาเมืองไหม มีการจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ไหม แล้วพวกมึงบอกว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ใช่ไหมครับพี่น้อง มันโกหกทั้งเพ นะครับ ตอนที่ ทักษิณชินวัตรทำบุญประเทศพี่น้องเห็นไหม พวกเราจำได้หมดแหละนี่คือประชาธิปไตยของพวกมัน นะครับ พอมาหลังจากนั้นมา หลังจากปฏิวัติ สองพันห้าร้อยหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด นะครับ พี่น้องดูดิพวกหมิ่นล้มเจ้าออกมาเยอะแยะหมดเลย ปีหกหนึ่งมีการตั้งกลุ่มคณะราษฎรขึ้นมาอีก พี่น้องดูสินะครับ ตั้งกลุ่มคณะราษฎรออกมาบอกว่าขับไล่รัฐบาลนี่จริงมันก็จะขับไล่ จะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เลยครับพี่น้อง มึงเป็นใครพวกมึงเป็นใครบางคนนะครับ โน่นมาจาก พ้นทะเลที่ผมพูดอยู่บ่อยๆพ่อแม่บรรพบุรุษมาจาก จีนมาจากต่างประเทศนั่นนะครับ พอมาอยู่ในประเทศไทยมาทำมาหากิน ทำมาค้าขึ้น มึงกลับจะมาไล่เจ้าของบ้าน บรรพบุรุษของของมันนี่นะครับไม่เคยได้มาต่อสู้ แลกเนื้อแลกเลือดกับพวกเรา กับบรรพบุรุษของคนไทยแท้ๆใช่ไหมครับพี่น้อง พอมึงมาได้ดิบได้ดีในประเทศไทย มึงกลับมายุยงปลุกปั่นให้คนไทยเกลียดพระเจ้าแผ่นดินครับพี่น้อง นี่ประชาธิปไตยหรือเปล่า นี่สิ่งที่พวกเรา ต้องออกมาต่อสู้จน ทุกวันนี้นะครับพี่น้องครับต้องมาทนแดดทนฝนอยู่นี่ นะครับ เราไม่ต้องจำเป็นที่หมอเขียวบอก ประชาธิปไตยบางทีไม่ไม่ใช่เป็นเสียงส่วนมาก นะครับ แต่ประชาธิปไตยต้องอยู่ด้วยหลักความเป็นจริงหลักความถูกต้องและความหลักความเป็นธรรมครับพี่น้องครับ นี่มึงทำลายหมดนะครับ ทำลายกระบวนการยุติธรรม นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทำลายพระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถูกต้องไหมครับพี่น้อง เสื้อส้มมายังไม่ทันจะหาย พานักโทษชายทักษิณกลับมาอีก นะครับพอโดนมาตราสองมันบอกว่าโดนยัดเยียดข้อหา